สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ครับ แน่นอนวันนี้มีการชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นการชุมนุมในรูปแบบของ CarMob นะครับ จัดโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม การชุมนุมเริ่มขึ้นบริเวณสี่แยกราชประสงค์ครับ มีการนัดรวมขบวนตั้งขบวนนะครับ ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ระยะทางของขบวนเนี่ยตามรายงานเนี่ยยาวกว่า ห้า กิโลเมตรนะครับ มีการตั้งหัวขบวนบริเวณแยกราชประสงค์ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปตามจุดต่างๆที่มีการวางไว้นะครับ แต่ละจุดเนี่ยมีนัยสำคัญทางการเมืองนะครับ จุดแรกที่มีการเคลื่อนขบวนไปจัดกิจกรรมปักหลักแสดงออกเชิงสัญลักษณ์คือบริเวณอาคารซิโนไทยทาวเวอร์นะครับ ถนนอโศกมนตรีนะครับ แน่นอนครับจุดนี้เป็น เอ่ออาคารนะครับและธุรกิจของครอบครัวคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งแน่นอนเป้าหมายของผู้ชุมนุมคือสะท้อนนะครับและกดดันให้นายอนุทินเนี่ยลาออกจากตำแหน่งนะครับ เนื่องจากว่าการบริหารโควิด สิบเก้า ที่ล้มเหลวนะครับ แน่นอนมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์บริเวณอาคารซิโนไทยทาวเวอร์อยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเคลื่อนขบวนไปที่จุดที่สองครับ จุดที่สองเนี่ยเป็นบริเวณบ้านพักของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แน่นอนนะครับร้อยเอกธรรมนัสเป็นแกนนำนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ เป็นอีกคีย์แมนสำคัญเกี่ยวกับการเมืองของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ที่เป็นแกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการเคลื่อนผ่านบริเวณนี้แล้วแสดงกิจกรรมสัญลักษณ์พักหนึ่งนะครับ แล้วก็เคลื่อนไปอีกจุดหนึ่งจุดที่สาม จุดที่สามเป็นไปที่ซอยรางน้ำนะครับ เป็นเป็นบริษัท King Power นะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์บริเวณป้ายนะครับ แต่ละสถานที่เนี่ยจะมีการไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บริเวณป้ายของสถานที่นั้นหน้าตึกนั้นๆนะครับ มีการนำสีไปสาดอะไรต่างๆนานานะครับ เป็นกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุม แน่นอนครับ พอภายหลังจากเสร็จสิ้นการชุมนุมบริเวณของกลุ่มCarMobบริเวณ King Power นะครับ ก็เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยก็ได้ประกาศยุติการชุมนุมในทันทีนะครับ ปรากฏว่าแน่นอนครับมีผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยไปบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ ซึ่งมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมฝูงชนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำรถน้ำต่างๆเนี่ยประจำจุดอยู่บริเวณนั้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนขบวนไปบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะครับรหนึ่งรอซึ่งเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการเผชิญหน้ากันอยู่บริเวณนั้น คล้ายๆกับวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ทางการเมืองนะครับ ประจำวันนี้นะครับ ที่มีการชุมนุมเกิดขึ้นของม็อบ สิบ สิงหาคมในรูปแบบCarMobครับ